สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาทุกคนย้อนวันวานอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราพาทุกคนไปเที่ยวอารามที่ชื่อว่า Fountains Abbey นะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่อาราม Rievaulx Abbey นะคะ Rievaulx ที่เขียนแบบนี้เพราะเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะทุกคน และดิฉันก็ไม่มีความรู้ในภาษาฝรั่งเศสเลยนะคะ หลายๆคำออกเสียงไม่ได้ค่ะ Rievaulx Abbey แห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นพร้อมกันกับ Fountains Abbey ที่ในคลิปที่แล้วที่เล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วนะคะ ซากปรักหักพังของโบสถ์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นเพราะว่าพระเจ้าเฮนรี่ที่แปดได้สั่งทำลายโบสถ์ทุกหลังที่มีอยู่ในประเทศอังกฤษ สาเหตุที่พระองค์โกรธจัดขนาดนั้นเป็นเพราะว่าพระองค์อยากจะหย่าขาดจากพระราชินีหรือว่าภรรยาของพระองค์นะคะ ทีนี้พระสันตะปาปาหรือว่าโป๊ปนะคะ ไม่อนุมัติในการหย่าครั้งนี้ทำให้พระองค์โกรธจัดมากค่ะ จึงได้สั่งให้ทำลายโบสถ์ทุกหลังที่มีอยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งโบสถ์ในยุคนั้นก็จะเป็นนิกายโรมันคาทอลิกทั้งหมดนะคะ หลังจากที่สั่งทำลายแล้วพระองค์ก็สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นผู้นำทางศาสนา ซึ่งแยกออกมาจากนิกายโรมันคาทอลิก ซึ่งชาวอังกฤษจะเรียกว่า Church of England หลังจากนั้นก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์สืบต่อการเป็นผู้นำทางศาสนาของ Church of England จนมาถึงพระเจ้าชาลส์ในยุคปัจจุบันค่ะ ดิฉันไม่สามารถที่จะเล่าเรื่องและก็ประวัติความเป็นมาของแอบบี้แห่งนี้ได้นะคะทุกคนในแต่ละแอบบี้ในแต่ละโบสถ์ในแต่ละวัดก็จะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมือจากคนนั้นครอบครองคนนี้ครอบครอง คือมันยาวนานมากดิฉันเองก็สับสนนะคะ ไม่เก่งนะคะ เอาเป็นว่าดิฉันขอเป็นไกด์คนหนึ่งที่พาให้ทุกคนไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ และถ้าหากว่าทุกคนที่อยากจะมาเที่ยวหรือว่าอยากจะค้นคว้า ก็ค้นคว้าในวิกิพีเดียหรือว่าทางสื่อมีเดียทุกช่องทางได้เลยนะคะ ส่วนภาพหรือวิดีโอในคลิปนี้นะคะ จะมีทั้งมาจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็กล้องคอมแพคตัวเล็กๆ ในการถ่ายทำก็ยังไม่เก่งอีกตามเคยค่ะทุกคน เพราะว่าการถ่ายทำที่คิดแค่ว่าจะเก็บไว้ดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะเอามาตัดต่อเป็นให้ทุกคนได้ชมทาง YouTube แต่อย่างใดค่ะ ก็เลยออกมาไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่นัก ถ้าหากว่าคลิปมันโยกไปโยกมายังไงต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ Rievaulx Abbey อยู่ที่เมืองเฮมสลีย์นะคะ เมืองเฮมสลีย์ดิฉันจะมาเที่ยวบ่อยเพราะว่าจะมีสวนดอกไม้อยู่แห่งหนึ่ง ซึ่งไปทุกปีค่ะทุกคน คือดิฉันสามารถเที่ยวสวนดอกไม้ที่ซ้ำๆกันได้ทุกปีนะคะ ไม่เคยเบื่อค่ะ บ้านดิฉันจะอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือของยอร์กเชอร์ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นการเที่ยวของดิฉันก็จะอยู่รอบๆบริเวณแถวนี้แหละค่ะ และพวกเราก็เป็นสมาชิกของ English Heritage นะคะ หน่วยงานนี้เขาจะทำหน้าที่ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารซากปรักหักพังพวกนี้นะคะ แล้วก็ให้ผู้คนเข้าชมสถานที่โดยการจ่ายเงิน อย่างพวกเราเป็นสมาชิกเราก็ จะจ่ายน้อยลงนะคะ จากราคาเต็มของคนทั่วๆไป เงินรายได้เขาก็จะเอาไปดูแลบำรุงรักษาสถานที่ตัวอาคารเอาไว้ซ่อมแซม เอาไว้จ่ายพนักงาน เอาไว้ใช้จ่ายในองค์กรของเขาอะนะคะ ในวันที่เราไป Rievaulx Abbey เป็นวันที่อากาศดีมากค่ะทุกคน ลมก็ไม่แรงมากนะคะ อากาศ ยี่สิบสาม องศา แล้วก็แดดออกพอดีสวยงามมากๆค่ะทุกคน คลิปนี้ดิฉันไม่ได้ใช้แสงช่วยในในตัววิดีโอเลยนะคะ ดูกันแบบธรรมชาติมากๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ฟังเสียงธรรมชาติจากวิดีโอนะคะ ได้ฟังเสียงนก ได้ฟังเสียงแกะ ได้ฟังเสียงสรรพสิ่งต่างๆ จะได้อินเข้าไปในช่วงเวลานั้นด้วยกันค่ะ
All those monks up above.
That's easy, but that's quite cool.
แล้วก็ได้เวลาที่เรา จะออกจาก Abbey ตรงนี้แล้วนะคะ เพื่อไปต่อที่ Abbey ที่อื่นที่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ ดิฉันยังมีคลิปการเที่ยวสถานที่แบบนี้อีกหลายที่เลยนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยนำมาตัดต่อให้ทุกคนได้ชม ถ้าหากว่าใครชอบในแนวเดียวกันกับดิฉันก็อย่าพลาดชมนะคะ คลิกติดตามไว้ด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ เป็นกำลังใจเนาะดิฉันไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย แต่ว่ามีแค่หนึ่งกำลังใจก็ดีใจแล้วค่ะทุกคน เกือบจะลืมเล่าเรื่องตลกที่ไม่ตลกให้ฟังค่ะทุกคน <laughs> ก็คือการไปเที่ยววันนั้นนะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าไปกินอะไรมานะคะ เกิดอาการที่กลั้นไม่อยู่นะคะ ระเบิดจะลงค่ะ ห้องน้ำก็อยู่นู้นแหละค่ะ ตรงที่ลุงจูงหมาอยู่เมื่อกี้ตรงปากทางเข้าที่เราจ่ายค่าตั๋วเข้ามานะคะ ทีนี้การวิ่งของดิฉันเนี่ยแทบจะวิ่งไม่ได้เลยค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าระเบิดจ่อแล้วนะคะ โชคดีที่ไปถึงห้องน้ำแล้วห้องน้ำว่างพอดีค่ะทุกคน และนั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ดิฉันลืมไม่ลงชั่วชีวิตค่ะทุกคน ห้องน้ำกับจุดที่ยืนอยู่มันช่างห่างไกลกันเหลือเกิน หน้าเขียวหน้าเหลืองกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วเราก็ไปต่อแอบบี้อีกที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิวข้างทางพาทุกคนมาดูก้อนฟางที่ farmer หรือว่าชาวไร่เขา จัดการใช้เครื่องม้วนนะคะเนี่ยเป็นก้อนๆก้อนๆไว้แบบนี้นะคะ เพื่อเอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเขาได้กินในช่วงฤดูหนาวนะคะนำมาฝากกันเนาะ บ้านเราไม่มีแบบนี้นะคะ บ้านเราก็จะอัดฟาง เป็นแผ่นๆแบนๆทางทางเขาก็มีนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาอัดแล้วเขาก็จะมัดด้วยตาข่ายแบบนี้ค่ะ แบบที่เห็นเลยนะคะ อากาศหนาวในช่วงหน้าหนาวนะคะ จะเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นวัวเป็นม้าเป็นแกะเป็นอะไรก็กินได้หมดค่ะ เป็นวิวสองข้างทาง ต้องขอบคุณแดดในวันนั้นนะคะ ทุกคน ยี่สิบสาม องศา แต่ว่าแดดดีมากค่ะ ไปต่อค่ะ อันนี้เป็นทุ่งบาลี่นะคะ ฝรั่งไม่ถือว่าบาลี่เป็นข้าวค่ะทุกคน ถ้าเรียกบาลี่ก็คือเรียกบาลี่เลย หรือว่าออกเสียงบาเล่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ทางสำเนียง คือออกได้ทั้งสองเสียงนะคะ คุณจะออกเสียงบาลี่หรือบาเล่ก็ได้ค่ะ บางพื้นที่ก็ออกเสียงบาเล่ บางพื้นที่ก็ออกเสียงบาลี่นะคะ อีลุงออกเสียงบาลี่นะคะ แต่ว่าตอนที่ไปเที่ยวสกอตแลนด์ก็ได้ยินคนสกอตแลนด์ออกเสียงว่าบาเล่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่จริงๆค่ะ ดิฉันก็อยากได้ feel อะค่ะ ทุกคนก็เปิดกระจกรถในการถ่ายนะคะ เสียงลมก็จะเข้ามานิดนึง อันนี้ก็วิวสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมนะคะ ก็คงจะจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เอาไว้ไปเที่ยวแอบบี้ที่ไหนอีก เดี๋ยวเอามาตัดต่อให้ทุกคนได้ชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ